สวัสดีครับ มาพ้อมื้อนี้แล้วครับ ที่นี่ที่วินโดว์ดีครับ ที่นี่ที่เกาหลีใต้ครับ นี่ก็มาเยี่ยมญาติครับ มาหาเห็ดครับ ผมว่ามันสิมีเห็ดบ่ ช่วงนี้แล้ว หาเห็ด เป็นตามีเห็ดบ่เนาะ มีมันหมดแล้วบ่ ทุกคน กินได้บ่ครับนี่เห็ดนี่ โอ้ แมงมุมก็หลาย เบิ่งป่า ป่าโล่งๆ ครับ ป่าเกาหลีเป็นป่าโล่ง เครืออีหยังบุ อ่อนๆ เป็นตาแซ่บ นี่จะเป็นกุหลาบครับเนี่ย นี่คือเม็ดกุหลาบครับ เม็ดกุหลาบ เนี่ยครับ เต็มไปหมดเลย อยู่ข้างโรงงานครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อน มีเห็ดบ่เนาะ มันหมดออกหรือบ่ เฮ้ย ไปบ่ได้หรอวะ นี่แมงมุมเว้ย ไปทางใดบัด ทางที่บ่มีแมงมุม ย้านเด้เนาะ มีคนย้านแมงมุมเนาะ เห็ดครับ เห็ดอิหยังบุ กินบ่ได้ดอก นี่คือต้นสนครับ เป็นป่าสน โอ้ย มันหาเห็ดออก แต่ก็ต้องระวังครับ ระวังอิหยัง ระวังแมงมุมครับ ย้านคัก เอ้ย เอ้ย หลายคักแมงมุมเกาหลีเนี่ย ตัวน้อยตัวใหญ่ พันธุ์นั่นพันธุ์นี่ โอ้ย หลาย โอ้ย ถ้ามีหมู่มานำก็คือเนาะ นี่ครับ ได้ยินเสียงจักจั่นฮ้องบ่ครับ จักจั่นเกาหลีครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนอยู่ ฝนตกลงมา ฮี โอ้ย โอ้ย ยังย้านทั้งพ่อเนาะ อยู่เทิงเขา หาเห็ด ก็บ่มีเห็ด อุ้ย ผมพ้ออิหยังครับ นี่คือขี้ฟานครับ เฮ้ย สดๆ เลย ขี้ฟานครับ นี่ครับ เกาหลีก็มีฟาน หรือว่ามันเป็นกวางครับ กวางที่บ่มีหาง เก้งหรือกวางหรือฟานนี่ครับ มันเอิ้นว่าจั่งซั้น พอนะ แต่ว่าจั่งใดก็มีเฟิร์นอยู่ มีเฟิร์นเกาหลีแล้วก็เม็ดสนครับ อยู่ใต้ต้นสน เม็ดฝน ใต้ต้นสนครับ แล้วปลาแมงมุมครับ นี่ครับ แมงมุม เฮ้ย ตาย้านคัก เบิ่งครับ แต่ว่าบ่มีกล้วยไม้เด้ครับ ประเทศเกาหลีบ่มีกล้วยไม้ ก็คือประเทศไทย ประเทศไทยมีกล้วยไม้ แล้วก็พ้อลูกเกาลัดครับ จริงๆ มันก็จะเป็นหนามแบบนี้แหละครับ แต่ช่วงนี้มันก็บ่ทันได้หล่นครับ เพราะเป็นหน่วยเขียวๆ อันนี้ก็บ่ใส่ถุงมือ บ่ใส่หยัง เผลอไปตำนี่ โอ้ย เจ็บปวดรวดร้าวครับ เดี๋ยวก่อน นี่ครับ ทั้งป่าครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ภารกิจตามหาเห็ด แล้วก็มาพ้อขี้ฟานครับ หรือว่ามูลของกวางเก้งนั่นเองนะครับ ของเกาหลี แต่ว่ามันก็มีแมงมุมเยอะมากเลย นี่นะครับ นี่ครับ วิวมูลเยอะมากนะครับ นี่คือรอยเท้านะครับ นี่นะ รอยเท้าเล็กๆ นี่ครับ ที่มันมาแทะเอาต้นไม้ออกเนี่ย เยอะ ส่วนมากมาเห็นช่วงตอนกลางคืนนะครับ กลางคืนชอบออกมาหากิน ช่วงนี้ไม่เจอมัน เจอแต่ร่องรอย และแมงมุม นี่ครับ โอ้ย ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่หรอกแมงมุม มันเยอะมาก โอ้ย นู่นก็มี นู่นก็มี แต่ยังไม่เห็นเห็ดเลยสักดอกเลยครับ มันคงหมดฤดูแล้วมั้งครับเนี่ย จั่งใด๋พ้อเห็ดเนาะ เกาหลีใต้ครับ คลิปนี้ก็สิไปลงยูทูบเลยครับ ผู้ใดกดติดตาม ก็กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เลยครับ โดนๆ ครับ นี่ก็แมงมุมครับ บ่จะชัดเท่าใดดอก อันนี้ก็แมงมุมครับ บ่จะชัดเท่าใดดอก มันหลายอีหลี แมงมุมเกาหลีก็ได้ แมงมุมคือบ้านเฮานะครับ บ้านเฮาสิเอิ้นแมงย่างสิ้นครับ บ้านผมเอิ้นแมงย่างสิ้นครับ จั่งใดน้อบาดนี้เขาสิพ้อเห็ดจักดอกเนาะ เขาสิซื่นอยู่ มีแต่ฮอยฟานครับ ฮอยกวางน้อย หว่างเดือนที่แล้ว 2 เดือนที่แล้วอยู่หม่องนี้ครับ เห็ดหลายหลาย เพิ่นมาเก็บเห็ด แต่ว่าผมบ่ได้มาครับ ติดงาน ติดงานผมก็เลยมา อันนี้เขาเอิ้นว่าเคี่ยเขียงครับ เคี่ยเขียงเกาหลี เกาหลีก็มีเคี่ยเขียงครับ นี่ครับ เคี่ยเขียง รสชาติมันสิออกส้มๆ ต้นสิมีหนาม เครือสิมีหนาม ปักมือได้ง่ายครับ นี่คือเครือเขียงเกาหลีครับ นี่ครับ เครือเขียงเกาหลี นี่ครับ โอ้ย เกาลัดหล่นแล้วตัวนี้ นี่ครับ อุ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อจะเอาข้างในได้ ใหม่ก่อน ให้จิ้มมันครับ กระเทาะให้เบิ่งเลยนะครับ พลาดอีกแล้วครับ โอ้ย เต็มๆ โอ้ย น้ำปักมือ โอ้ย เจ็บมากเลย จั่งใดน้อบัดนี้ โอ้ย เกาลัดหล่นแล้ว เขียวๆ ด้วยครับ เฮ็ดจั่งใดบัด ก้อนหิน พ้อก้อนหินแล้ว ก้อนหิน อู้ ไงออกมามีแต่พ้อแต่มด ได้บ่บัด โอ้ย จอมธรณี แต่บ่ได้ บ่ออกครับ เหนียวคัก ไว้ทางไม้ นี่แหละ แล้วผมก็จะเอาก้อนหินก้อนนี้ โอ้ย นี่หน่วยหนึ่ง เอามา ก้อนบักใหญ่เลยครับนี่ มันจะเป็นจั่งใด อุ้ย แตกแล้ว หนัก นี่ครับ เกาลัด เห็นแล้ว ได้จักเม็ดเนาะบัดนี้ อุ้ย แตกเบิด โอ้ย ตัวบักแฮงครับ นี่ครับ แตกเลย โอ้ย จะได้ก็ไปขั่ว เอาไปปิ้งกินครับ ซ้ำนี่ก็ขั่วได้ครับ มันหล่นลงมาหน่วยหนึ่งครับ เห็นเม็ดเดียว เกาลัดเกาหลีครับ นี่ครับเปลือก ใส่กระเป๋าไว้ แล้วค่อยหาอีก โอ้ย หายากเนาะเห็ด เห็นเนาะต้นมะเกาลัด เห็นหน่วยมันอยู่ เห็นเนาะ หน่วยคือเห็นหน่วยเดียว แล้วต้นมันอยู่ไส ต้นอยู่ไส คือเห็นหน่วยตกอยู่ ต้นเกาลัดใบคือบักลำไยนี่แหละครับ ใบคือใบบักลำไย แต่ว่าเห็นต้นหน่วยมัน แต่ว่าที่ว่ามันหล่นนำใต้ต้นนี่ มันบ่แม่นต้นเกาลัด อยู่ไสเนาะบัดนี้ ต้นคือลำไยนี่ครับ หรือว่ามันสิหล่นมาจากเทิงแล้วก็เลียนลงมา เลียนตกลงมา โอ้ย บ่พ้อเห็ดครับ ย่างต่อครับ นี่หน่วยนี่คือหน่วยหยังก็บ่รู้ครับ กลมๆ คือยังบักกอ แต่ก็บ่แม่น ก็สิมีสตรอเบอรี่ป่า สตรอเบอรี่ป่าเด้อ ผมย่าง อู้แล้วมีแต่ขี้ฟานครับ ก็ต้นบักเกาลัดใส่น้อ จะเด็ดหน่วยเขียวๆ ให้เบิ่งครับ ใส่น้อบัดนี้ แต่ก็มีมอดครับ มอดแล้วก็ไลเคนครับ ไลเคนนี่ หม่องใดมีไลเคนหรือมอดขึ้น ตรงนั้นสิมีออกซิเจนนะครับ โอโซน สิมีโอโซนหลายครับ มีโอโซนหลาย นี่ก็คือผักปังครับ ผักปังเกาหลีครับ กินได้ครับ กินได้ครับ ยอดอ่อนมากครับ ก็ได้สิพ้อเนาะ พ้อเห็ด หน่วยสนคัน ผมเห็นอยู่สวนจตุจักรครับ เขาเฮ็ดโมเดล เฮ็ดอิหยัง เครื่องประดับ ตกแต่งห้องนี่ก็สิแพงครับ แต่มาเกาหลีนี่บ่ยากเลยครับ พ้อหลาย เก็บไปก็บ่ฮู้จักไปเฮ็ดอิหยัง ต้นสนต้นบักใหญ่ครับ นี่ก็ฮอยนกเจาะครับ ฮอยนกหัวขวานนะครับ เจาะกินหนอนครับ นี่ครับ เป็นฮู แล้วก็มีเพาะหนอนครับ ตัวน้อยๆ ครับ ชิเม็ดตัวใด แม่นบ่ ชิเม็ดตัวใด ต้นบักใหญ่เลยครับ เบิ่งครับ โอ้ย เดี๋ยวผมจะฝ่าด่านใยแมงมุมไปก่อน ตัดมันลง เฮาจะผ่านไปได้ เอา ย่างไปทางใดเด้อบัดนี้ หลงทางเด้อบัด ไม่ว่าหกๆ เว้ย โอ้ย เดี๋ยวครับ โอ้ย หมูเอิ้นนะครับ อ้ายเพิ่นเอิ้นแล้ว อ้ายเอิ้นกินข้าว ไปทางไหนเนาะบัดนี้ มาจำทางบ่ได้ แนมสายตาตรงดีครับ เพราะหยังสายตาตรงดี แมงมุมหลาย ผมคนย้านแมงมุม สายตาตรงดี ย้านแมงมุมครับ ต้องหาทางย่าง บอกที่บ่มีใยแมงมุม อุ้ย บอกแล้ว ขนก็ลุก ลุกเบิดละขน ขนหยังกะซ่างนี่ก็ลุกเบิดครับ อุ้ย นี่ครับ ลงเขาแล้วครับ ผมไปขึ้นไปสูงบ่ได้ครับ ผมย้าน นี่กะ มีดอกสีน้ำเงินแบบนี้กะ บ้านเฮาก็มีครับ นี่ครับ ดอกไม้บ้านเฮาก็มีแบบนี้ สีน้ำเงิน แต่ว่ากล้องบ่ค่อยจะชัดเท่าใด หญ้าแบบนี้ก็มีครับ บ้านเฮา เนี่ย หญ้าแบบนี้ นี่ครับ ต้นป่าหญ้าป่าหยังเนี่ย กุหลาบก็มีเม็ดครับ กุหลาบ นี่ครับ ใบหล่นหมด นี่อะ หญ้าเจ้าชู้บ้านเฮาก็มีครับ กอแข้งกอขา อันนี้ก็สิบ่แม่นคือบักต้นกระสังอิหยังนี่ครับ ก็แมงอิหยังบ่ฮู้ครับนี่ เกาะอยู่นี่ โอ้โห เดี๋ยวมันคือบ่ชัดบ่ครับ นี่แมงอันนี้ แมงหยังบ่ฮู้ครับ นี่ครับ กล้องบ่ค่อยจะชัด แต่ว่าก็เห็นเป็นแมงอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นเอิ้นกินข้าวแล้วครับ เพิ่นซุ่มกัน เพิ่นจะเฮ็ดอิหยังครับ เพิ่นหั่น ป้านเลือก อบต. เสียงจักจั่นก็ฮ้องครับ อันนี้คือดอกแคครับ คือจั่งใบขี้เหล็กบ้านเฮานี่ ผมว่าไปต้มไปเฮ็ดแกงขี้เหล็กนี่ เขาจะแซ่บคัก แต่บ่แม่นต้นขี้เหล็กครับ จักจั่นฮ้องครับ นี่ก็สภาพป่าเกาหลีสมบูรณ์ครับ นี่ครับ บ่เห็นหน้าคนเว้านะครับ แค่นี้นะครับ มาเจอกันใหม่ครับ ที่นี่ที่วินโดว์ดีครับ สบายดี สวัสดีครับ 안녕하세요 ครับ บ๊ายบาย